It's been so long, long hard days. They don't say God's changed my ways, my evil ways.
เก็บไม่เยอะ เก็บไปกรีกัน <coughs> นี่ไหนวะ กดตัวที โดนดิตายวะ หน้าล้มอะ ล้มล้มครับโอ้โหสุดยอด
ร่วง
กวางครับ ไม่ค่อยเนื้อกวางยังย่างไฟไม่ค่อยเป็น
เราไม่เก็บลูกธนูจากโอกี้อ่ะ
เก็บ
ปกติให้เขายิงยิงกันวะ
เก็บแบล็คเบอร์รี่กัน โอเคกินแล้วไป ไป เก็บแบล็คเบอร์รี่ อ่ะได้ไม้มาแล้ว จะล้อหัวทิ่มเลยพวกมึง ยังไม่เช้าอยู่วะเนี่ย กี่บูสติ๊กก็มาที่ไหนวะบูสติ๊ก
ไม่รู้
กินเต็มร้อยอ่ะ ซอมบี้แม่งจะล้อกูไปเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเหี้ยเชี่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 ย เชี่ยเชี่ยเชี่ยเก็บแบล็คเบอร์รี่แป๊บนึงเย็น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  ตามมาปะวะ เดี๋ยววะ แรง
โอ้ยยิงเลยยิงว้าวเลย
มันต้องยิงขึ้นหัวมาพี่ก็ยิงหลังขาตลอดเลย
เก็บดีนะอยู่ตรงนั้นน่ะ นี่เราตรงนั้นเก็บได้
อะไรวะ เออวะ
ตรงนี้เอาเลย
กินแบล็คเบอร์รี่กัน โอเค ไปดีกว่า วันนี้เดินทางไม่ว่าไม่ค่อยปลอดภัย เจาะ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  เฮ้ย เน้นเสียงอะไรวะ อืม ไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยเป็นเว้ย
คนคน
เฮ้ย you friendly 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 เอ้ย friendly Take microphone take microphone friendly Hey you friendly
ยิงกันดิโอ้โห
เย็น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  Hey you กูจะ friendly อะไรอะไรทำไรมึง
โอ้ยสองคนไหม
ว้า friendly
หากลับไปยิงดิ
โอ้ friendly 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 เดี๋ยวซอมบี้ล้อมึง
มึงรอตอนนี้ให้มัน
นี่จ้ะ กูตายห่ามึง
เฮ้ยสองคนเลยเฮ้ย
มันต่อยกูอะ
ไม้แก้วไม้ไม้ทุบไม้ทุบ
ไปก่อนไปก่อน มึงตามกูไหม ลงเข้ากัน วะ <laughs> จับไว้ได้ใช่ไหมสัตว์อะ เยี่ยนี่ไง กูวิ่งกัน มาไม่มีฮโนไม่เป็นไรเรามีฮโน สองคนเว้ยจ้าเว้ยจ้าเว้ยไอ้พวกเจ้านั่น ซานเนี่ยว่ะมึงเนี่ย เอ้ย you friendly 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 อย่าฆ่าผมเลย
ด้วยอะไรเข้ามา
บนบนไล่ไม่ได้ยิน เอาเว้ยซิกแซกครับผม โอ้ย
<laughs>
ก่อนก่อน เล่น เล่นแท็กใช่ไหมเล่นแท็กใช่ไหม อ่ะ Come on come on come on baby come on come on <laughs> Come on come on come on ไม่น่ายิงหนูในมันเลย Come on come on อ้าวเซตกูยานี้
ไม่เสร็จแล้วแหละ ว้าว
โอ้ย โอ้ย
ต้องยิงไก่จัดอ่ะ
ว้า ใจใจกูไม่ค่อยรู้ระยะเท่าไหร่
อ๋อมึงต้องยิงเยอะขึ้นอ่ะ
อืมยิงขึ้นหัว Come on come on come on Yeah yeah เชี่ยมืดจังวะ
เอาทุบกระสุนให้ตัวตอน
โอ้โห
รอรอไปมันรอไปมัน
โดนมันส่วนมาก็ไม่เอาไม่คุ้ม กูขอเก็บแบล็คเบอร์รี่ก่อน ไปใช่อะเรามืดๆน่าใช้ไปใช่มากเลย โหเชี่ยมืดได้อลังการมากเลยเกมนี้
อยากได้จังเลยจ้า
ไม่ ไม่เลิกเหรอไอ้สัตว์ไปก่อน Oh my god my god my god sorry man sorry sorry man sorry man no no คิวมันจะฆ่ากูไงวะเนี่ย กูเนี่ยนักวิ่งนะกู นักวิ่งทีมชาติ ปล่อยไม่ใช้มึงไอ้สัตว์ เออก่อนวิ่งต้องเก็บเบอร์รี่ด้วยนั่นแน่
ซอมบี้แรง
ช่างมัน นักวิ่งทีมชาติเพื่อน มึงวิ่งมาชิดติดเลยวะ โอ้โหมึงเนี่ย เสือร้ายนะพวกมึง วิ่งต่อ เอ้ย เอ้ย เอาไงเดี๋ยวเนี้ย โอ้เคียมันโหดจังวะ
มึงผ่านแล้ว
โดนเอา เออ ไปแล้วไปแล้ว
ตามเลย
ตามมาไวจังวะ กูได้รักซิกแซกไอ้น้อง เฮ้ยเจอคน เฮ้ยเจอคน เฮ้ยยูช่วยด้วย มันจะยิงเราช่วยด้วย เฮ้ยมีธนูไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว ช่วยด้วย โอ้ my god ยี่นี่ตามมาไม่หยุดเลย ช่วยด้วยช่วยด้วย เอาบอเอาบอ เอาบอ
โอ้ยส่งคนเลย
เอาบอ ไปแล้ว
เออเออได้ทื่อหมายก็ดี
นี่ เอาบอบอ เอาบอ เฮ้ยไอ้เหี้ยเสียงธนู เนี่ยเก็บแบตเตอรี่กินกัน ยิงมันดิไม่ยิงกู ยิงกูไม่ วิ่งจนน้ำเนื้อมาหาจะหมดแล้ว
บวกเลย ขึ้นขึ้นขึ้น
Hey you sorry man Hey
เฮ้ยเฮ้ย
Hey friendly friendly you you ช่วยกูด้วย
เฮ้ยมึงก็วิ่งไปห้ามันดิ
Hey you Bandit I am the bandit Bandit No bandit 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 you bandit อ้าว bandit bandit เออซอมบี้
ไอ้ยังวิ่งนี่เลย
เอาแล้วโอกาสกูแล้วเนี่ยขาธนูเพิ่ม
ข้างล่างยังตามมึงอยู่อ่ะ
เอ้ยยู ตามแล้วซอมบี้งั้นมึงไม่มึงไม่ยอมเล่นกูใช่ไหม Hey you Hello hello
ข้างล่างเร็วๆ
เนี่ย ลงไฟ
No, no, don't make me.
No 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 I am hero hero กูเป็นฮีโร่เว้ย Hey you my name is my name my name นี่ใครวะ My name my name ไปไหนมึงวะเนี่ย
ใครวะ
เดี๋ยวเลยแดกเบอร์รี่กันโอ้โหไปกว่าเฮียสองคนนั้นหากูไม่เจอกูนักวิ่งทีมชาติเนาะ
เลือดไหลมีเลือดไหล
เอาแล้วหลังได้เมื่อไหร่วะนี่ก่อนนี่ก่อนเก็บนี่ก่อนเจ้าลงใจเย็นใจเย็นใจเย็นขึ้นเนินนี้ก่อนมาเพิ่มเลือดยังไงวะเกมนี้ปื๊ดแบนดิตนี่ก็เอาไม้ทิ้งไปนะที่มันจะเป็นแล้วก็ use โอ้ยอยู่นู่นไงเห็นละกินแบล็คเบอร์รี่กันอ๋อเลือดจะฟูเรื่อยๆนี่ว่ะเฮ้ยเราต้องไปหาไม้กันวะเพื่อมาคราฟอะไรวะ wood stick เนี่ยวะ wooden stick มันไม่มีวะต้องหาไม้เราเข้าเมืองกันแล้วเหรอเข้าเมืองอีกแล้วเหรอนอนบอกเขาเขาไปตีไม้กันแต่ลูกธนูเว้ยเราเข้าแบบลับ ไม่แตกวะต้องกล้องเล็กเนี่ยวะ ไอ้นี่เสียงคนวะ รีบเก็บเด้
ไม่ถามเลย
โอ้ยแปลกใจมันไม่ฟัง เฮ้ยกด E แล้วปะ โอเคไปแล้วไปแล้วได้ได้ได้ ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว เฮ้ย ก่อนคราฟก่อน ลูกธนู ไม่ใช่ดิมันต้องคราฟสติ๊กก่อน ได้ปะ คราฟสติ๊กปุ๊บเรามาคราฟลูกธนูได้เยอะว่า จึ๊ด จึ๊ด อ่ะมาครับ มา หาไฟเลยนี้
ไม่น่าเจอคนคนเดินรอดิ
นู่นอยู่นู้นอยู่ฝั่งนู้น คนไหนอะ คนไม่ได้หมดวะ เราได้ยินหนู ต้องเล็งขึ้นไงวะกูเล็งไม่ค่อยเป็น
อืม
ผมกดนี้เห็นมองของโต๊ะเครื่องบินได้ เยส
เฮ้ยคน
Hey man Hey man I am friendly I am friendly
นี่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 
ยิงเยอะ Friend friendly ผมมีดำนั่งมา โอ้ยพี่หัวใจ รู้มันต่อยไม้อยู่ ยิงไม่ค่อยถนัดอ่ะ Hey man boxing มวยไทยโอ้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 ยหนัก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 โอ้ย ใจเย็นใจเย็น โอ้ย กูไม่
ไอ้เหี้ยต่อยหมดเลย
ไม่เอาแล้วไปแล้ว Sorry man sorry sorry กูพูดอย่างนั้นแหละ โอ้ย
โอ้แม่งไม่มีเฟี้ยวเลย
เอื้อตาย จบแล้วชีวิตนี้